ได้เวลาที่จะมาพูดคุยกับคุณภูแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปูเป้
อ่าก็มาเตรียมกันนะคะ หัวข้อของเราก็ต้อนรับเทศกาลปีใหม่กันเลยทีเดียวล่ะนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีความช่องความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องของดวงแน่นอนนะคะ สิ้นปีก็มักจะมีโหนเอ่อชื่อดังบ้าง หรือว่าโหนที่แนะแนวโหนกระแส
<laughs>
ออกมาแล้วก็ทำนายทายทักกันไปในรูปแบบต่างๆนานาทำให้หลายๆคนที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะเจอเรื่องที่แย่ๆมา แล้วก็ไม่เสียหายใช่ไหมถ้าเราจะไปเอ่อเดาะเคราะห์หรือไปทำบุญทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรง แต่ทีนี้คุณภูจะบอกว่าดวงชีวิตของเราเนี่ยเรากำหนดได้เองโดยที่ไม่ต้องไปแบบพึ่งอะไรทางด้านนั้นเลยจริงหรือคะ
อืมคุณเป้ครับ คือก่อนอื่นเนี่ยนะฮะมีสองสองอย่างสำคัญที่จะต้องบอกทุกคนนะฮะอย่างแรกเลยก็คือว่าอ่าเรากำหนดดวงทุกอย่างเองไม่ได้นะฮะคือมันจะมีอ่าปัจจัยของความความซวยในชีวิตของเรานะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ คือถ้าคุณไม่ใช่พระเจ้าคุณก็จะไม่สามารถลึก ต่อให้คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกคุณก็จะไม่มีทางสามารถอธิบายได้ว่าอยู่ดีทำไมคนหนึ่งคนอ่าโดนรถชนแล้วขาหักแล้วอีกคนหนึ่งไม่โดนเนี่ยฮะคือมันก็คือซวยอะครับคือบางคนก็เรียกกรรมหรือบางคนก็เรียกอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือพระเจ้าลงโทษหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือแน่นอนครับว่าเรื่องของความซวยเรื่องของดวงเนี่ยมันมันมีอยู่อยู่แล้วแหละฮะเพียงแต่ว่าเราจะอ่าทำให้ดวงเนี่ยมันมีอิทธิพลกับเราน้อยที่สุดได้อย่างไรแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นผู้สร้างดวงได้มากที่สุดได้อย่างไรนะฮะอันนี้อันแรกต้องบอกแต่มีฮะมีอยู่แล้วฮะความซวยในชีวิตเนี่ยนะฮะหรือว่าที่เขาเรียกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเฮงด้วยอะไรเงี้ยนะฮะแต่เราจะสร้างความเฮงได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันส่วนที่สองเนี่ยที่ผมอยากจะบอกมากๆคือว่าการพูดครั้งนี้เนี่ยนะฮะทั้งทั้งตอนเลยเนี่ยนะฮะทั้งสามตอนเลยเนี่ยก็คือเป็นไม่ใช่เป็นการมาหักล้างหรือว่าเป็นการมาทำลายความเชื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการมาสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน การดูดวงเลยทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นการมาบอกว่าเราจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องมีวิธีที่จะใช้ดวงอย่างเป็นประโยชน์สูงสุดคือสมมติมีคนมาทำนายอะไรแล้วเนี่ยนะฮะเราจะสามารถใช้คำทำนายนั้นน่ะสร้างชีวิตที่ดีที่สุดได้อย่างไรและเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับเอาละก่อนอื่นเรามาดูที่มาของดวงเล็กๆน้อยๆนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณเป้ดวงและดาวเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันตลอดนะฮะเสมอเลย อย่างสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะไม่รู้นะฮะว่าคำว่าคนบ้าหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า lunatic เนี่ยมันมาจากคำว่า luna นะฮะ lunatic ภาษาอังกฤษเนี่ย luna เนี่ยเป็นรากศัพท์ภาษาละตินที่แปลว่าพระจันทร์เพราะเขานึกว่านะฮะ เวลาพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันทำให้คนเป็นบ้า ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วมันมีส่วนไหมนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันไม่มีนะฮะแต่ว่าคนสมัยก่อนเขาเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาคิดว่าน้ำขึ้นน้ำลงเพราะพระจันทร์เพราะฉะนั้นไอ้เวลาน้ำขึ้นหรือน้ำลงเนี่ยนะฮะพระจันทร์มันดึงมันมีแรงโน้มถ่วงเล็กน้อยฮะดึงให้น้ำขึ้นน้ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพระจันทร์เข้ามาใกล้เนี่ยมันอาจจะดึงน้ำในหูให้มันมากหรืออ่าเวลาพระจันทร์มันไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้น้ำในหูลดอะไรเงี้ยครับคือพอน้ำในหูมันลดลดเพิ่มเพิ่มมันก็เลยบ้าไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นไอ้มนุษย์หมาป่าพระจันทร์เต็มดวงฆ่าคนอะไรเงี้ยฮะก็มีมาเรื่อยนะครับอ่าอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือโรคไข้หวัดใหญ่นะฮะหรือว่าอินฟลูเอนซ่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกอินฟลูเอนซ่านะฮะไข้หวัดใหญ่แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าอินฟลูเอนซ่าก็มาจากภาษาละตินเช่นกัน ซึ่งมาจากคำว่า influence from the stars หรือว่าอิทธิพลจากดวงดาวเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่ามันดาวนะฮะคือคือมันมาอะไรสักอย่างมาจากดาวเนี่ยนะฮะเขาก็เลยตั้งชื่อแบบนี้คนคนไทยก็เช่นกันครับคือเราจะสังเกตว่าคำว่าดวงกับดาวเนี่ยมันจะถูกใช้คู่กันเสมอทั้งที่จริงคำว่าดวงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดาวนะฮะแต่ว่าเราเราใช้คำว่าดวงดาวแล้วก็บอกว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวนี้ดาวตกฟากดาวไม่ตกอะไรอะไรอมไม่อมพระจันทร์อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเอาเป็นว่ามันจะมีการเอ่ออะไรที่คู่กันอยู่เสมอนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ต่อนะฮะลองถามคุณเป้บ้างดีกว่าว่าแล้วคุณเป้เนี่ยปกติดูดวงไหมครับ
ไม่ไม่ไปจ่ายตังค์ดูแต่ที่บ้านจะมีสำรับไพ่ยิปซีแล้วก็หนังสือคู่มือที่เก่ามากโดยคุณขุนทองอักษุนีณอยุธยา นะคะ
อืม
ซื้อเองเปิดเองแต่หลังๆก็ไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่ามันแปลกเหมือนกันว่าเวลาต่อให้สับไพ่อะไรยังไงก็ตามหยิบมันก็ได้แต่ไพ่เดิมๆอะค่ะก็เลย
จริงเหรอ
ใช่แบบมันมันก็เออหรือว่าเราเราหยิบเป็นสิบปีจนเราเปิดมันครบทุกใบแล้วอันนี้ไม่แน่ใจ หยิบมาก็แบบได้ในรูปแบบเดิมๆอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
คือพื้นดวงคือแบบว่ารวยแต่ไร้ผัว ว่ากันอย่างนี้ ก็แบบไม่เป็นไรชิลๆอะไรอย่างงี้
คือ
ไม่ไม่ค่อยเชื่ออะไรมากก็คือเปิดเองดูเองแต่ไม่ได้แบบว่าตามแห่แหนไปสำนักนู้นสำนักนี้
อ๋ออ๋อแต่ว่าตามดูตามคู่มือใช่ไหมฮะไม่ใช่ดูแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ดูคู่มือค่ะเปิดหนังสือเอาแล้วก็ตอนหลังก็คือรู้ตำแหน่งแล้ววางไพ่อะไรยังไงแต่บางคนเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรดูให้ตัวเองอันนี้ก็ไม่ทราบนี่คือขำๆอืมไม่ได้จริงจังอะไรมากมายค่ะ
อืม อืมแต่ถ้าไพ่เดิมขึ้นตลอดก็น่าสนใจนะเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมที่คุณปูเป้ดูนะฮะคือคนเราสงสัยมักจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนเราต้องนึกออกนะครับมักจะไปดูดวงอะไรอย่างนี้จริงๆมันเป็นพื้นฐานง่ายๆครับคือเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่คือมนุษย์ทุกคนนะฮะกลัวความไม่แน่นอนนะครับความกลัวเนี่ยอารมณ์กลัวเนี่ยเป็นอารมณ์ที่ลึกที่สุดของมนุษย์ทุกคนแล้วสิ่งที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือกลัวความไม่แน่นอนอย่างเช่นเวลาที่เรากลัวความมืดเนี่ยจริงๆแล้วความมืดเนี่ยมันน่ากลัวแล้วมันดูเหมือนมีผีมีอะไรอย่างเงี้ยฮะที่จริงแล้วคือเพราะว่ามันเป็นลึกๆแล้วเนี่ยคือมันมีอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่ในนั้นคือมันไม่ค่อยชัด เห็นไม่ค่อยเอ้ยมันไม่ค่อยชัดเจนหรอกฮะคือเราไม่ค่อยกลัวผีตอนกลางวันแสกๆเพราะว่าตอนกลางวันมันไม่ค่อยน่ากลัวทุกอย่างมันชัดเจนแต่พอมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นเนี่ยยิ่งมืดมากยิ่งไม่แน่นอนมากนะครับแล้วก็อนาคตที่ไม่แน่นอนมากก็คือเหมือนอนาคตที่มืดมากพอมันมืดเราก็กลัวพอมันกลัวปุ๊บเราก็ต้องการแสงสว่างแสงสว่างคืออะไรครับแสงสว่างก็คือความแน่นอนนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่การดูดวงจะให้เราได้ก็คือความแน่นอนนะครับในชีวิตของเรานะครับอย่างเช่นว่าอ่าเออเนี่ยเออคุณจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่แน่นอนภายในหนึ่งปีเนี่ยมันมีความสุขขึ้นเพราะมันอย่างน้อยโอ้โหฉันไม่ขึ้นคานแล้วเว้ยอีกหนึ่งปีฉันมีคู่แล้วมันสบายใจฮะที่ได้ทราบนะฮะแล้วก็อย่างเช่นว่าโอ้งานเนี้ยเอ่อรุ่งแน่นะครับหรือว่างานเนี้ยร่วงแน่เราก็ไม่ต้องมานั่งเดาว่าจะรุ่งหรือจะร่วงก็หมอดูเขาบอกมาว่ามันรุ่งหรือร่วงเราก็ได้แน่ใจขึ้นนะฮะเพราะไอ้ความไม่แน่นอนว่าเมื่อไหร่จะลงจากคานวะหรือว่าอ่าเมื่อไหร่ไอ้งานนี้มันจะเป็นยังไงแน่นะอะไรเงี้ยไอ้ความคิดแบบนี้แหละครับมันบางครั้งทำให้คนเราทุกข์เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่านี่แหละครับคือที่มาที่อ่าลึกซึ้งที่สุดว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงชอบดูดวงแต่ถ้าถามว่าแล้วไอ้การที่เราไปเชื่อหรือไม่เชื่อการดูดวงนั้นน่ะมันจะมีอิทธิพลกับชีวิตเราอย่างไรแล้วเราจะสร้างดวงขึ้นมาเองได้อย่างไรหลังจากที่หมอดูบอกเราแล้วหรือเพื่อนมาบอกเราหรือไพ่บอกเราก็แล้วแต่ไพ่บอกเราเนี่ยนะฮะเราจะสามารถทำให้คำทำนายนั้นดีที่สุดได้อย่างไรอันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อนะคุณเป้นะในช่วงที่สอง
ได้ค่ะเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ